はい、レーザーください。
เริ่มการทดลอง ทดสอบการจาม สิ่งที่เห็นด้วยตาเปล่าคือละอองฝอยขนาดใหญ่เส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ 1 มิลลิเมตร ซึ่งจะตกลงสู่พื้นทันที อย่างไรก็ตามเมื่อดูด้วยกล้องความไวสูง เราจะเห็นอนุภาคระยิบระยับปรากฏขึ้น นี่คืออนุภาคขนาดเล็ก ซึ่งมีขนาดไม่ถึง 10 ไมครอนเท่านั้น เราลองดูภาพจากมุมอื่นกัน จะเห็นได้ว่ามันกำลังลอยฟุ้งไปเนื่องจากขนาดที่เล็กและน้ำหนักที่เบานั่นเอง นี่คือรูปแบบที่แท้จริงของไมโครดรอปเล็ตละอองฝอยขนาดเล็ก เราสามารถเห็นละอองขนาดเล็กจากกรณีที่ไม่ใช่การจามได้เช่นกัน
バナナボートとか乗ったら楽しいです。いや、絶対楽しい。めちゃくちゃ楽しい。
เราทดลองโดยให้อาสาสมัคร2คนสนทนากันในระยะใกล้อย่างสนุกสนาน จะเห็นได้ว่าเมื่อพูดเสียงดังจะมีละอองฝอยขนาดเล็กเกิดขึ้นเป็นจำนวนมาก อนุภาคเหล่านี้จะแพร่ไประหว่างทั้งสองคนและไม่หายไปง่ายๆตอนนี้ยังไม่เป็นที่แน่ชัดว่าละอองเหล่านี้ส่งผลมากน้อยเพียงใดเมื่อสูดเข้าไป อย่างไรก็ตามคุณทาเทดะกล่าวว่าการแพร่ระบาดของการติดเชื้อนี้สืบเนื่องจากละอองฝอยขนาดเล็กดังกล่าวอย่างไม่ต้องสงสัย
ไวรัสที่ยังมีชีวิตนั้นมีอยู่มากมายแม้แต่ในอนุภาคขนาดเล็ก ซึ่งแม้แต่การพูดคุยด้วยเสียงดังหรือแม้กระทั่งการหายใจแรงๆก็สามารถทำให้เกิดไมโครดรอปเล็ตได้ทั้งสิ้น และเมื่อผู้ที่อยู่ในบริเวณใกล้เคียงสูดดมเข้าไปก็มีความเสี่ยงที่จะเกิดการติดต่อได้ครับ
นอกจากนี้เรายังได้ทราบอีกด้วยว่าความเสี่ยงของการติดเชื้อจากไมโครดรอปเล็ตจะสูงขึ้นในสภาพแวดล้อมที่ปิดทึบและขาดการระบายอากาศที่ดี ทางห้องทดลองได้ทำการจำลองการเคลื่อนที่ของไมโครดรอปเล็ตในสภาพแวดล้อมที่ปิดทึบ นี่คือกรณีที่มีคนประมาณ 10 คนอยู่ในพื้นที่ปิดทึบซึ่งมีขนาดใกล้เคียงห้องเรียน สถานการณ์คือมีคนเพียงคนเดียวไอหนึ่งครั้ง ซึ่งทำให้เกิดการฟุ้งกระจายของอนุภาคทั้งขนาดเล็กและใหญ่ประมาณ 100,000 อนุภาค ละอองขนาดใหญ่ซึ่งแสดงด้วยสีน้ำเงินและสีเขียว ส่วนใหญ่จะตกลงสู่พื้นภายในเวลา1 นาที แต่ว่าไมโครดรอปเล็ตซึ่งแสดงด้วยสีแดงยังคงล่องลอยไปในอากาศ ตอนนี้เราจะดูเฉพาะไมโครดรอปเล็ตเท่านั้น ผ่านไป 5 นาที 10 นาที อย่างน้อย 20 นาทีแล้ว เห็นได้ชัดว่าไมโครดรอปเล็ตเหล่านี้ยังคงสามารถล่องลอยต่อไปในอากาศที่ไม่มีการถ่ายเท
ในสภาพที่อากาศไม่มีการถ่ายเท ซึ่งไม่มีการไหลของอากาศ ไมโครดรอปเล็ตจะไม่สามารถตกสู่พื้น หรือเคลื่อนตัวไปที่อื่นได้เลย พวกมันจึงลอยค้างอยู่ที่เดิมเป็นเวลานานนั่นเองครับ
ที่จริงแล้วมีวิธีที่สามารถป้องกันไม่ให้ละอองฝอยเหล่านี้ลอยนิ่งในอากาศ วิธีที่ถือว่ามีประสิทธิภาพก็คือเปิดหน้าต่างกว้างๆเพื่อรับอากาศบริสุทธิ์เข้ามาในห้อง เมื่อคุณเปิดหน้าต่าง จะเห็นได้ว่าละอองฝอยเหล่านี้ลอยออกไป เนื่องจากอนุภาคเหล่านี้มีขนาดเล็กและน้ำหนักเบา มันจึงถูกพัดพาออกไปเมื่อมีการไหลของอากาศ
การเปิดหน้าต่างไว้2 บานเพื่อให้อากาศไหลผ่านออกไปจะสามารถช่วยได้อย่างมาก หากสามารถทำได้ ถ้าเราเปิดหน้าต่างแค่ชั่วโมงละครั้ง เพียงเท่านี้ก็สามารถลดความเสี่ยงของการติดเชื้อได้มากทีเดียว